อ้าวสวัสดีครับผมต้านะครับวันนี้ผมจะมาเกม AQ นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนตบ Black Knight นะครับผมการ kill Black Knight แล้วทำ quest ของ River นะครับผม ยังไม่ได้รับไป แล้วเราให้เราเข้า อันนี้ครับ คุณต้องมีชุด เนี่ยครับผม ไอเวอร์อะไรมันไม่รู้อ่ะเนี่ย ราคาก็1,200ครับผม หรือใครจะไปเก็บ quest ก็ได้ครับผม นะฮะ รับ quest ไป มันบอกให้ไปตบ Black Knight kill Black Knight เราไป kill แม่งเลย ครับ เราไปตบ Black Knight นะครับ ตรงไปเรื่อยครับ โอ้ยผิดตัวชิบหาย เอ้าแหลกเวอร์เลย ตรงไปนะครับ พอถึงไอ้คนนี้ ทีเนี้ยเห็นไหม ให้เรากดคลิก แล้วให้เรารับ quest อันนี้ก่อน นะครับผม ไปตบ เนี่ย บอส monster พวกนี้4ตัวครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไอ้ลิงก์ไอ้พวกไอ้ monster นี่ไว้ให้นะครับผม สมมติถ้าเรารับ เราตีเล่นตีค่าคิวพวกนี้หมดแล้วเราได้เนี่ย Black Knight อันนี้มาครับผมให้เรา กดเข้าไปตรงเนี้ย เจอ Black Knight เนี่ยเลื่อน40,000เลื่อนมัน49,000นะครับผมตียากอยู่ครับ ให้เราตีไปนะครับเราก็เสร็จ quest นะครับ ตอนนี้เราก็ตีไปถึงครึ่งแล้ว ผมตายไป1ครั้งอ่ะโอ้โห เสร็จแล้วแต่ Black Knight เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วเราก็ไปส่ง quest ครับผม ต่อไปเราก็ ทำ quest ต่อไปนะครับผม
10 วัน ก็ตีไม่ถึงก่อน
คุณต้องมีชุด เอสโลเวอร์นะครับ มา เอาข้าง ส่ง quest แล้วเสร็จสักที
คราวเนี้ย
โอ้ แล้วตบแต่ส่วนต่อไปนะครับผมจะบอกในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ